ความรวยสอนกันได้ไหม อ่า ช่วงหลังๆเนี่ยนะคะ ครูเห็นว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวนี้มันจะมีเทรนด์ที่แบบว่า เปิดคอร์สนะคะ สอนคนให้รวยให้เป็นเศรษฐี ถ้าจ่ายเงินมาเธอจบหลักสูตรนี้แล้วเธอจะรวย ถ้าเธอไม่มาเรียนเนี่ยเธอจะจนอยู่อย่างนั้นน่ะ คือส่วนตัว ไม่อยากที่จะทุกวันนี้ดิฉันก็มีศัตรูเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะ ใน ในลักษณะที่เรา เราไม่อยากจะไปพาดพิง แต่ว่า เอ่อ ถ้าใครที่ตามคลิปครูมาตลอดจะเห็นว่าครูเป็นคนที่ส่งเสริมเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แต่การพัฒนาตัวเองในความหมายของครูหมายถึงพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสุขภาพกายที่แข็งแรงทั้ง สิบ ระบบการทำงานของร่างกาย มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ ไม่เครียด ให้สามารถนอนหลับเองได้นะคะ อ่า ฮอร์โมนทำงานปกติ ไม่ใช่ โอ้โห บางคนเครียดจนประจำเดือนหายไปเลย จน เอ่อ เป็นซึมเศร้า แพนิค วิตกกังวล พวกเนี้ย คือคุณภาพชีวิตสิ่งที่คุณย้ำนักหนานะคะ การพัฒนาตัวเอง แม้กระทั่งการฝึกหายใจให้ต่ำกว่า สิบ ครั้งต่อนาที ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเอง การฝึกให้เราเป็นคน เอ่อ ยืดหยุ่น เป็นคน เอ่อ เรียบง่ายผ่อนคลาย นี่ก็คือการพัฒนาตัวเอง คือการทำให้ชีวิตเราอะ คุณภา- คุณภาพชีวิตดีขึ้น แต่ทีเนี้ยคนน่ะจะไปตีความหมายว่าการพัฒนาตัวเองคืออะไร การพัฒนาตัวเองคือการประสบความสำเร็จ ซึ่งสองสิ่งนี้ไม่เหมือนกัน เราจะคิดว่า อ๋อ พัฒนาตัวเองก็คือทำให้ตัวเองอะรวย เออ เฮ้ย ชีวิตมันมีอะไรมากกว่านั้นนะ มันมีอะไร ถ้ารวยมันดี อะ ครู ครูไม่ได้ต่อต้านความรวย ถ้าให้ครูรวยครูก็เอา ใช่ไหม แต่ทีนี้มันอย่างนี้ค่ะ มันมีคนรวยที่มีความสุขและคนรวยที่ไม่ ไม่มีความสุข นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแยกให้ออกนะ บางคนจะเข้าใจว่ารวยแล้วจะมีความสุข มันมีคนรวยที่มีความสุขกับการรวยของเขา เอ้ย ฉันรวย ฉันมีความสุขเว้ย ฉันแบบใช้ชีวิตอยากมีอิสระทางการเงิน อยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็มีเงินที่จะช่วยเหลือสังคมได้ อันนั้นก็คือคนที่เขารวยและมีความสุข แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่รวยด้วยและไม่มีความสุขด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแยกความสุขกับความรวยออกจากกันก่อนนะ มันคนละเรื่องกันนะ มันแค่ส่งเสริมกันเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย เทรนด์ธุรกิจที่อบรมนะคะ พวกประเภทแบบ take course แล้วรวยแล้วรวยเนี่ย มันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ ครูเข้าใจแล้ว ครูก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ไปบอกว่า เอ้ย เขาไม่ได้ปล้นจี้ใคร ครูก็ไม่ได้บอกว่าเขาเลว ไม่ ไม่ดีหรือว่ายังไงนะ ทุกคนมีอาชีพนะคะ มีอาชีพ มีหน้าที่ของตัวเอง อย่างเช่น คนขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีหน้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวเพื่ออาชีพ คนขับสามล้อ คน เอ่อ ไม่ว่าจะใครก็ตาม เป็นครู เป็นอะไรเนี่ย ครูก็มีอาชีพนะ ครูก็ต้องทำอาชีพของครู ครูก็ต้องได้ตังค์ ทุกคนทำอะไรเพื่อตังค์ มันใช่ค่ะ แต่เพื่อตังค์ แต่ว่าสิ่งนั้นจะต้องไม่ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ โดยเฉพาะการ เอ่อ ทำร้ายร่างกายจิตใจนะคะ แล้วก็สุขภาพอย่างเงี้ยพวกเนี้ย ทีนี้ปัญหาคือครูเข้าใจแหละว่าคนที่เขาทำอาชีพพวกเนี้ยเขาไม่ต้องการทำร้ายใครหรอกนะคะ แต่บังเอิญว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอ่ะมันมีบางอย่างที่ทำร้ายผู้คนโดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นครูอาจจะฝากไว้ถ้าใครที่ทำตรงนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ เอ่อ พูดจา hurt หรือว่าทำร้ายจิตใจคนมากเกินไปเนี่ย อยู่ sales hardcore มากเกินไปเนี่ย หลีได้ก็หลี พูดในสิ่งที่เขาจะเกิดประโยชน์ พูดในสิ่งที่เขา เออ เขาพัฒนาตัวเองแล้วเขาจะ เอ่อ มีอิสระทางการเงิน อะไรอย่างเงี้ย คุณก็พูดได้พูดไปนะ พูดให้เขารู้สึกมีแรงบันดาลใจ อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น โอเค ไม่เป็นไร แต่อยากให้ช่วยเบาพวกที่แบบพูดให้คล้ายๆว่าด้อยค่า คล้ายๆว่าดูถูก ดูแคลน ให้เขารู้สึกว่าชีวิตที่เขามีอยู่เนี่ย มันแย่ มันย่ำแย่ มันเหมือนเป็นการทำร้ายจิตใจเขา ลักษณะของการดูถูกดูแคลน ครูเจอเยอะ แต่ครูจะไม่ ครู อย่างที่บอกไง คุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ ครูรู้ว่าคุณอยากขายของนะคะ เอ่อ ครูก็อยากขายของ อ่ะ สมมติว่าครู ครูเปิดโรงเรียนโยคะ ครูก็อยากให้คนมาเรียนโยคะกับครู แน่นอนเราอยากขายของ แต่ว่าการขายของของเราจะต้องไม่ทำร้ายจิตใจใคร เช่น ในลักษณะนี้ที่ครูเจอเยอะนะคะ คนที่เขาไปดูพวกแบบมันเด้งขึ้นมาไง เพราะคุณทำธุรกิจก็ต้องยิงโฆษณา ก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนทำนองว่า ทุกวันเนี้ยคุณยังไปทำงานบริษัทอยู่อีกเหรอ คุณยังเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่อีกเหรอ ด้วยน้ำเสียงวิธีการพูดที่แบบว่า มันไม่มีอนาคตหรอก มันไม่มีวันรวยหรอก สิ่งที่คุณทำอยู่อะนะ คนฉลาดอะเขาให้เงินทำงาน เขาให้เงินออกไปทำงาน เขาไม่ต้องเอาเวลาไปแลกกับเงิน เนี่ย การพูดแบบเนี้ยนะคะ บางทีอะมันไป insult มันไปดูแคลนคนอื่นว่า อ๋อ ถ้าคนที่ยังขับรถไปทำงาน เอาเวลาไปแลกกับเงินน่ะ อ๋อ ตกลงเขาไม่ฉลาดหรอ อะไรอย่างเงี้ย บาง บางทีมัน เซนซิทิฟ นะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย นี่เราโง่เหรอวะ เรายังต้องไปทำงานอยู่เลยอะ แล้วที่เราทำเนี่ยมัน dead end นะ เราไม่มีอนาคตเลยนะ โอ้ เราแบบ หรือว่าเรา เรายังโง่อยู่อะ หรือว่าเรายัง fail อยู่อะ แล้วบางทีเนี่ยเขาก็จะแบบ เอ่อ การตลาดพวกนี้ก็จะพูดเหมือนกับว่าเราต้องประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด อ่ะ มัน มัน มันทั้งรายการทีวีโชว์ทั้งอะไรเงี้ย คือครูเข้าใจมันเป็นเทรนด์ มันเป็นกระแส ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ คนยุคใหม่ ตั้งแต่ Y ลงไปอยากประสบความสำเร็จ มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อ รายการทีวีเอย สื่อต่างๆเอย ก็ตอบสนองในสิ่งที่ audience เอ่อ ผู้ดูต้อง ต้องการ เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำรายการทำอะไรออกมาแบบ โอ๊ย ไอ้คนเนี้ยประสบความสำเร็จเร็วจังเลย อายุแค่นี้เอง มีร้อยล้าน มีพันล้านแล้ว อ่ะ ทีนี้เราก็ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้โห ไอ้คนนี้ คนนั้นก็เก่ง คนนี้ก็เก่ง อายุน้อยแล้วสบายด้วย ไม่เห็นต้องลำบากเลย แบบ อยู่ๆเงินก็งอกเงยแบบ แล้วเขาก็จะมาพูดว่า เนี่ยนะ คุณสามารถหลับกลางคืนนะ คุณนอนหลับอยู่นะ ระหว่างนั้นเงินคุณงอกเงย งอกเงย พูดเหมือนเราปลูก ปลูกพริก ปลูกหอม ต้นหอมอะไรเงี้ย คือโอเค ครูรู้ว่ามันอาจจะทำได้ ครูไม่ได้บอกว่ามันทำไม่ได้ ครู ครูไม่กล้าไปแตะต้อง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะครูอ่ะเป็นคนที่ไม่มีความรู้เลย เรื่องการเงิน เรื่องไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่บอกว่าไอ้เงินงอกเงยเนี่ย ครูยอมรับว่าครูเป็นคนไม่มีความรู้เลย คุณอาจจะเป็นผู้ที่มีความรู้ คุณอาจจะเก่งมาก คุณอาจจะอยากช่วย เอ่อ ให้คนเขารวยตามๆกัน คุณอาจจะอยากให้คนทั้งประเทศรวยหมดเลย อันนี้ อันนี้ครูไม่ได้ประชดนะ คุณอาจจะอยากช่วยคนจริงๆ แต่บางครั้งวิธี hard sell เนี่ย วิธีพูดที่ทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองอะ นอกจากว่ามันไม่ได้ช่วยเขาแล้ว มันบั่นทอนเขาด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้เบาๆวิธีการสื่อสารวิธีการพูด อย่าให้มันดูว่าเป็นการดูแคลนว่า โอ๊ย คุณยังทำงานออฟฟิศอยู่เหรอ ไม่มีวันรวยหรอก อะไรอย่างเงี้ย คุณยัง เหมือนเราไปบอกเขาว่าเขากระจอกอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเนี่ยโอเคเขาอาจจะไม่มีเงินทุนไปลงแบบนั้น หรือเขาอาจจะไม่ ไม่ถนัด ไม่มีความรู้จริงๆ นึกออกไหม คือถ้าอย่างที่ครูเคยพูด พูดแบบประชด ครูเคยพูดแบบประชดว่า อ่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดคุณเทรนทุกคนในประเทศให้เขารวยหมดล่ะ ทุกคนเป็นเศรษฐีหมดอะ ก๋วยเตี๋ยวจะชามเท่าไหร่ ข้าวราดแกงจะชามเท่าไหร่ ถ้าทุกคนเป็นเศรษฐีหมดอะ ในความเป็นจริงแล้วมันทุกคนเป็นเศรษฐีไม่ได้นะคะ แล้วก็โอเค เวลาเราอยากจะขายคอร์ส สมมติเราอยากจะขายคอร์สพัฒนาตัวเองเนี่ย เราอาจจะพูดในส่วนที่ อันนี้ครูแนะนำเป็นการส่วนตัวครูขออภัยด้วยถ้าเกิดไปแตะต้องใครนะ เราอาจจะพูดในส่วนที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกว่าเขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เขาอยากมีอิสระทางการเงิน เขาจะมีชีวิตที่ดี เขาจะ เอ่อ นะ แต่ไม่ใช่ไปบอกเขาว่า เอ่อ ชีวิตที่เขาเป็นอยู่อะ มันไม่ดี มันกระจอก มัน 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 คือเข้าใจป่ะ เขาจิตตกอะ หลายคนที่ไปดูตรงนี้แล้วจิตตก เออ อ้าว ทำไมมาว่าฉันไม่มีอนาคตนะ นะ บางทีก็บอกเนี่ย อะไรนะ มนุษย์เงินเดือน คือคำว่ามนุษย์เงินเดือนน่ะ มัน มัน มันหมายถึงคนที่กินเงินเดือนน่ะ ใช่ป่ะ แต่บางครั้งวิธีการพูดถึง วิธีการใช้คำเนี้ย บาง มันไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ทุกคน อย่างครู อ่า สมมติครูเป็นคนเงินเดือน ครูก็เรียกว่าตัวเองมนุษย์เงินเดือน ออกไหม แต่บางคนที่เขาเป็นแบบเนี้ย อ่า ขายคอร์สพัฒนาตัวเอง เขาจะพูดคำว่ามนุษย์เงินเดือนในลักษณะด้อยค่า เพราะเขาต้องการให้คนน่ะ เอ่อ ไป ไป ไปเทคคอร์สอะไรอย่างเงี้ย ครูเข้าใจ มันเหมือนกับคนที่ต้องการจะขาย เอ่อ อาหารเสริมลดน้ำหนัก เขาก็จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่า เอ้ย เธออ้วนนะ เออ หรือว่าแบบขายพวกครีม whitening ก็จะให้รู้สึกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อ ไม่ขาวพอ เนี่ยต้องขาวขึ้นอีก สองสาม ระดับ โอเค ครูเข้าใจแหละ แต่บางครั้งการที่เราไปบอกว่าชีวิตใครเนี่ย เขาใช้ชีวิตแบบ เฮ้ย โง่จังเลย ยังต้องเอาอะไรเนี่ย เอา ต้อง ต้องไปทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่เหรอ เอาเวลา ยังเอาเวลาไปแลกเงินอยู่อีกเหรอ ทั้งที่คนอื่นน่ะ คนที่เขาฉลาดอะไรเงี้ย เออ เขาแบบ เขาให้เงินทำงานแทนเขา มันเป็นเทคนิคการขายก็จริง แต่บางทีเราต้องอย่า hardcore มากเกินไป เพราะว่ามันไปสร้าง อ่า ผู้ป่วยซึมเศร้า อันนี้ครูไม่ได้เวอร์นะ จริงๆ หลายคนเนี่ยนะ เขารู้สึก fail กับชีวิตเขา เด็กรุ่นใหม่คน Gen Y เป็นต้นมา อ่า เป็นต้นมาเนี่ย การแข่งขันมันเยอะอยู่แล้วไง ประตูเล็กๆ คือว่า เอ่อ พ่อแม่เนี่ย โดยเฉพาะพ่อแม่ที่เป็น Gen Y แล้วมีลูกเป็นคน เป็น Gen Z เป็น Gen หลังๆเนี่ย ยิ่งรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตอะมันต้อง success เว้ย มันต้องประสบความสำเร็จ เขาเลือกกันตั้งแต่อนุบาล ลูกต้องเรียนโรงเรียนนี้ แล้วลูกจะต้องสอบเข้าที่นี่ให้ได้ ลูกต้องสอบเข้าที่นี่ให้แบบ แล้วก็ต้องไปสอบเข้ามหาลัยนี้ มหาลัยนี้ ทุกอย่างมัน ไม่งั้นลูกฉันจะไม่มีอนาคต มันเหมือนกับว่าเรา เรา เรารู้สึกถึง อ่า ความสำเร็จ มากจนเราลืมถามคนคนนั้นน่ะ เด็กหรือลูกเราเนี่ย เฮ้ย เขาอยากไปทางนี้หรือเปล่า เขาอยากใช้ชีวิตของเขาหรือเปล่า นะ เดี๋ยวเด็กสมัยนี้เป็นโรคจิตเวชเยอะมากๆ นะ แล้วบวกกับไอ้การตลาดที่แบบว่าเรายิงขึ้นมาแล้วเราก็พูดจาด้อยค่าคนที่ทำงานออฟฟิศ คนกินเงินเดือน คนหาเช้ากินค่ำ เออ ว่าทำไมไม่รู้จักมาลงทุน อะไรอย่างเงี้ย ลงทุน โอเค ครูเข้าใจ ครูไม่ได้ต่อต้าน แต่อย่างที่บอกอะ เบาหน่อย เออ เบา เบาในเรื่องของการพูดให้เขารู้สึกแย่ เพราะไม่ เพราะทุกคนเนี่ยเวลาเขารู้สึกแย่ เขารู้สึกแย่ตั้งแต่เศรษฐกิจแล้ว เศรษฐกิจมันไม่ดี ครูเข้าใจ เออ เศรษฐกิจไม่ดีส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งอะ เท่าที่ครูดูหลายๆคนไม่ได้ ไม่ ไม่ได้จนมากถึงขนาดไม่มีข้าวกิน สังคมไทยเป็นสังคมที่เอื้ออาทร เอื้อ เอื้อเฟื้อต่อกัน ช่วยเหลือกัน ไม่มีใครปล่อยให้ใครอดข้าวตายหรอก แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขารู้สึกว่าชีวิตมันไม่ดี เพราะเขารู้สึกว่าชีวิตมันยังไม่มีอย่างที่เขาควรจะมีมากกว่านี้ เพราะว่ามันไอกระแสการตลาดอะ คือของมันต้องมี คุณต้องเช็คอินที่นั่น คุณต้องกินของแพงๆแบบนี้ คุณต้องแบบ คือคุณต้องประสบ ไอ้คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ย น่ากลัวมาก ตอนนี้มันกลายเป็นว่า การที่เราเป็นคนที่อยู่ในค่าเฉลี่ย คนรู้สึกล้มเหลวแล้ว อืม คือเรารู้สึกว่า เราล้มเหลวแล้ว ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่เป็น เขาเรียกนะ น่ะ เดี๋ยวพูดไปก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะหาว่าเราสร้างศัตรูอีกนะ แบบว่าฉันต้องเป็นอยู่หัวแถว ฉันต้องเป็น top form ฉันต้องเป็นตัวแบบ นะ ฉันต้องประสบความสำเร็จ เออ ใช่ ประสบความสำเร็จอะเป็นเรื่องดี ครูไม่ได้ต่อต้าน แต่หมายความว่า คุณต้องไม่เฆี่ยนตีตัวเองไง คุณต้องไม่ด้อยค่าตัวเอง หนึ่ง เราต้องไม่ด้อยค่าตัวเอง สอง เราต้องไม่ไปปล่อยให้คนอื่นมาด้อยค่าตัวเอง และ สาม ตัวที่ครูพูดถึงก็คือคนที่ทำการตลาด อย่างเงี้ย อยากให้เบาๆเรื่องนี้ลง เพราะว่าเราไปทำให้เขาคนเดี๋ยวนี้จิตตกเยอะมากๆ อืม เดี๋ยวนี้คนเด็กรุ่นหลังๆมันจะมีสองอัน ซ้ายจัดขวาจัด คือเด็กบางคนนะ ก็คือไม่เอาเลย คุณเหนื่อยละ ไม่เอาอะไรละ จะแบบอยู่ไปวันๆ เออ ไม่คิด ไม่คิดจะกระตือรือร้นอะไรละ เพราะว่าบางคนอยากจะไปบวชก็มีอ่ะ ไปบวช หรือเด็กบางคนเนี่ยเข้าหาธรรมะเลย แล้วบอกว่าหนูจะนิพพาน หนูจะไม่มาเกิด จะไม่มาเกิดอีกต่อไป เออ ซึ่งจริงๆแล้วฟังดูเหมือนดีนะว่าเด็กเข้าหาศาสนา แต่ว่าด้วยเหตุผลที่เขาบอกว่าหนูเข้าหาศาสนาเพราะหนูไม่อยากจะมาเกิดอีกแล้ว เฮ้ย อันนี้มันเหมือนมันไม่ใช่ละ มันไม่ได้สนใจศาสนาแล้ว แต่เหมือนว่าเขาหนีความทุกข์ และอะไรทำให้เขามีความทุกข์ โอ้โห ภาพรวมของสังคมเลย คือมันเป็นการบีบคั้น มันเป็นการบีบคั้นว่า เอ่อ ต้องประสบความสำเร็จ นะ อย่างที่ครูเคยเจอเคสหนึ่งอะชัดๆเลยนะ ส่งเด็กเป็นซึมเศร้าค่ะ ที่เอ่อแม่คาดหวัง เพราะแม่คาดหวัง แล้วก็อยากให้ลูกประสบความสำเร็จใช่ไหม ก็เลยบอกลูกว่าตีเส้นให้ลูกเดินแล้วว่าลูกเนี่ย เอ่อ เด็กคนเนี้ยจะต้องเข้าระดับอุดมศึกษาที่โรงเรียนหนึ่งที่แบบว่าคนเป็นหมื่นอัดเข้าไปรับนักเรียนแค่พันเลยใช่ไหม เอ่อ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งจะต้องเข้าที่นี่ให้ได้ แล้วเข้าที่นี่ได้แล้วก็ต้องไปเข้ามหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศให้ได้ ก็ต้องเข้าคณะแพทย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เขาก็วางเส้นให้เสร็จสรรพ แล้วก็บอกให้ลูกตั้งใจเรียนหาคนมาแบบนะ แม้กระทั่งเด็กจะดูทีวี อันนี้เด็ก อันนี้เรื่องจริง เด็กจะดูการ์ตูนสักเรื่องหนึ่ง จะดูการ์ตูนเหมือนสมัยก่อนครูเด็กๆดูช่องเก้าการ์ตูนดูน้าต่อยเซมเบ้เนี่ยมีความสุขรุ่นครูมีความสุขมาก แต่เด็กรุ่นนี้แค่เขานั่งดูการ์ตูนค่ะ แม่ว่าไงรู้ไหม ลูกรู้ไหมว่าระหว่างที่ลูกนั่งดูการ์ตูนอยู่อะ ระหว่างที่ลูกไร้ทำอะไร เขาใช้คำว่าไร้สาระ ระหว่างที่หนูดูการ์ตูนหนูนั่งไร้สาระอยู่เนี่ย เด็กคนอื่นน่ะเขาไปถึงไหนกันแล้ว เขา เขาเด็กคนอื่นเขาพัฒนาไปถึงไหน นี่คือสิ่งที่แม่พูดค่ะ จนลูกเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วลูกสอบได้ที่หนึ่งของห้องค่ะ และลูกเขาแบบอุตส่าห์ดีใจเอาเกรดแบบมาบอกแม่ว่าหนูสอบได้ที่หนึ่ง รู้ไหมแม่พูดว่าอย่างนี้ค่ะ เธออย่าเพิ่งดีใจนะ การที่เธอได้ที่หนึ่งของห้องเนี่ย โรงเรียนเราเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเธอจะติดจุดๆๆๆที่นี่ ไม่ได้แปลว่าเธอจะสอบที่นี่ติดนะ อย่าเพิ่งดีใจ ลูกจะดีใจยังดีใจไม่ได้ ลูกจะดูการ์ตูนสักเรื่องยังบอกว่าการที่หนูอยู่เฉยๆ การที่หนูนั่งดูการ์ตูนอยู่เนี่ย คนอื่นเขาแซงหนูไปถึงไหนละ อันนี้ป่วยนะคะ คือว่าครูว่าแม่ป่วยด้วยล่ะ ที่คุณคิดว่าการที่เด็กนั่งเฉยๆแล้วคนอื่นแซงไป มันคืออะไรก่อนนะคะ คือการพัฒนาตัวเองอ่ะ มันต้องไม่ใช่การเฆี่ยนตีตัวเอง เด็กยังอยู่ในวัยเรียนและอยู่ในวัยที่ควรจะได้พักผ่อนบ้าง แต่ว่าเขาต้องการพัฒนาตัวเอง แล้วครูก็คิดว่าคุณแม่เนี่ยก็คงจะเสพสื่อในลักษณะนี้เยอะมากๆ เสพสื่อในลักษณะที่ว่ายูต้องมีไอ้นั่น เดี๋ยวนี้มีหนังสือออกมาขายด้วยนะ หนังสือหลายคนออกมาเขียน ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะ คุณต้องรู้ไอ้นี่ คุณต้องมีไอ้นั่นก่อนอายุเท่านี้ คุณต้องมีไอ้นี่ คือมัน มัน มันอะไรก่อน อะไรก่อนดีกว่านะ มันทำให้หนังสือขายได้ว่าเดี๋ยวนี้คนชอบการพัฒนาตัวเอง แต่คุณต้องเข้าใจว่าพัฒนาตัวเองจะต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ต้องไม่กดดันลูก ต้องไม่ทำให้คนกลายเป็นโรคซึมเศร้า แพนิค วิตกกังวล นอนไม่หลับ ต้องระวังเรื่องนี้มากๆ เพราะตอนนี้ครูต้องมานั่งซ่อมนะคะ คนที่ เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ล้มเหลว เวลาในคลิปหมดแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามดูคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ สำหรับใครต้องการปรึกษาก็แอดไลน์มาจองเวลาเป็นการส่วนตัวได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ค่ะ